สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกันในหมวดภาษานะคะ วันนี้นะคะครูเก๋จะมานำเสนอกิจกรรมนะคะ สระเอือนะคะที่มีอยู่ในวัตถุนั้นๆนะคะ ซึ่งมีเสียงอยู่ข้างในนะคะลูก ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็เราหาสำรวจสิ่งของที่อยู่ในบ้านของเราเลยนะคะลูก มาดูกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งของชิ้นแรกของเรานะคะเด็กๆ นี่คืออะไรคะลูก เป็นผงๆขาวๆเลยนะคะ มีรสเค็มด้วยนะคะเด็กๆ มันคือเกลือนั่นเองนะคะเด็กๆ เกลือกอลอเอือเกลือนะคะ เกลือ เกลือก็มีสระเอือใช่ไหมคะลูก เกลือ ดูชิ้นต่อไปกันค่ะ เอ๊ะอะไรนะ ไม่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลรอบตัวเลยค่ะ อันนี้ค่ะเด็กๆ อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สอเอือเสือ เสือโทเสื้อนะคะ เสื้อของเรานั่นเองนะคะ ก็มีสระเอือนะคะ อยู่ข้างในเช่นกันนะคะลูกมีเสียงสระเอือนะคะ ต่อไปมันคืออะไรคะเด็กๆ โอ้มาเป็นรูปภาพเลยค่ะ อะไรคะ นอเอือเนื้อ เนื้อโทเนื้อนะคะเด็กๆ อันนี้คือ เนื้อหมูของเรานะคะเด็กๆ เอาไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เอาไว้ทำอาหาร อาจจะเป็น หมูทอด ข้าวผัดหมูนะคะ หรือบางคนก็เอาไปแกงหมูหรืออะไรต่างๆนะคะ ที่เด็กๆชอบทานกันนะคะ เนื้อหมูค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลยอันนี้ มันคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รอเอือเรือ เรือใบนะคะ ในนี้เรือใบนะคะเด็กๆ เรือนะคะ อันนี้เขา เรือเขาอยู่ในทะเลนะคะ อย่างที่บอกไปก็มีอยู่ในแม่น้ำและทะเลเหมือนกันค่ะ เรือนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ อันนี้เลยเด็กๆรู้จักไหมคะ มันก็มีความยาวนะปึ๊บ มันคืออะไรคะเด็กๆ มันคือเชือกนั่นเองค่ะ เชือก ชอเอือกอเชือก เชือกไว้ทำอะไรคะลูก เชือกเอาไว้ผูกสิ่งของรวมกันก็ได้นะคะ หรือเอาไว้ผูกกล่องพัสดุนะคะ เอาไว้มัดสิ่งของไว้รวมกันค่ะ เชือกค่ะเด็กๆ เชือก เชือกมีประโยชน์หลายๆอย่างเลยนะคะ แล้วของครูเก๋ก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะเด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ ใครเคยเห็นบ้างเอ่ย เป็นอะไรคะ เป็นผลไม้นะเด็กๆ มันมีชื่อว่า มะเฟืองนะคะ มะเฟือง มออามะ ฟอเอืองอเฟืองนะคะ มีเสียงเอือด้วยใช่ไหมคะลูก เฟือง มะเฟืองเป็นผลไม้ที่ทานได้นะคะเด็กๆ ซึ่งอาจจะหายากหน่อยนะคะ อาจจะมีอยู่ตามแถวต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาทบทวนกันนะคะลูก เด็กๆบอกครูเก๋ได้ไหมคะนี่อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะกรอเอือเกลือนะคะ อันนี้นะคะ สอเอือเสือ เสือโทเสื้อ อันนี้นะคะ ชอเอือกอเชือก อันนี้นะคะ รอเอือเรือนะคะ อันนี้นะคะ นอเอือเนื้อ เนื้อโทเนื้อนะคะ อันนี้นะคะ ฟอเอืองอเฟืองนะคะ มีคำว่ามะด้วยค่ะ มะเฟืองของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อเด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ สระเอือนะคะ ที่มีอยู่ในวัตถุนั้นๆ เพื่อเด็กได้สังเกตที่เป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะ จากสิ่งของต่างๆที่สำรวจรอบๆบ้านของเรานะคะ ค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ